สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ซื้อวิทยุมาให้คุณปู่ใหม่ วิทยุอะไรพ่อเบาเสียงหน่อย วิทยุอะไรเนี่ย วิทยุอะไร
เรื่อง
แกจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าหูแกไม่ดี วิทยุอะไรปู่อันนี้วิทยุอะไร วิทยุอะไรยี่ห้ออะไรเนี่ย
ธานิน
โอ้ธานินเหรอชอบไหม
ธานินธานิน
ชอบไหมเนี่ย
โอ้ ธานินธานิน
ชอบไหม
ชอบชอบธานินชอบ้
โอ ได้วิทยุ
ธานินธานิน
โอ
เขาซื้อมาให้หกร้อยบาท
้ เออ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ ชอบเลยถูกใจ
ถ้าก่อนห้าร้อย หกร้อยบาทโอ
ครั้งที่แล้วก็ซื้อให้ใช่ไหม
้ เออดีแล้ว
โอ้ แล้วทำไมอันนั้นมันเป็นไรอ่ะพ่อ อันนั้นมันเป็นอะไร
อยู่เหรียญบ่ดังนะมา
เอาทำไมมันไม่ดังอ่ะ
จักแบกมา
โอ
สามมื้อสี่มือแล้วบ่ได้
ไม่ได้ฟังหลายวันแล้ว
หืม
ไม่ได้ฟังหลายมือแล้ว
เออบ่ได้ฟังหลายมือแล้ว
ดีใจบ่บัดนี้ได้ฟังแล้วมื้อนี้ดีใจบ่
เออเออดีใจยังว่าบ่ได้ฟังไม่อยู่
เออ
แย่ไป
เออ
บ่ได้ฟังไม่อยู่แต่ฟังไม่อยู่มาให้นะ
เออ
ดีแล้วเออ
ให้พรหลานติล่ะ
เออ
ให้พรเร็ว ให้พร ให้พรเนี่ย ขอให้พรหน่อยเออ
ให้ฟังเออ เฮ็ดให้มันป่าเฮ็ดนาให้มันเข้า เฮ็ดงานให้ได้เงินก้อนใหญ่ๆขายอันใดให้ได้เงินล้านใส่ถุงเด้อนางเด้อ
สาธุ
สา ธุ
สาธุสาธุ
เออ
โอ้ดีใจมาก
เออ
วันนี้ได้วิทยุใหม่ดีใจมาก ยิ้มใหญ่เลยค่ะ
เออเออ
ไม่ได้ฟังมาหลายวันแล้ว
เ
นี่วิทยุธานิน
ออ
โอ้ โอ้
เออดีใจแล้วสบายแล้ว
ดีใจดีใจ
ได้ฟังข่าวแล้ว
เออ
ไม่ได้ฟังข่าวหลายมือเรื่อยมือแล้ว
เงียบมันบ่
นอนบ่หลับเออฟังข่าว
แกจะเอาไว้ฟังเวลาแกอยู่คนเดียวค่ะ
เออ
แกนอนอยู่ในบ้านบนบ้านคนเดียว บ้านปู่ ปู่อยู่คนเดียวย่าเสียแล้ว
ขึ้นราคาอีกตัวหรือตัว
เออ ขึ้นราคาปู่เดี๋ยวนี้ของมันขึ้นราคา ของขึ้นราคา เดี๋ยวนี้อ่ะ
จังหวะของมันขึ้นราคาอยู่
ใช
ด้วยเนี่ย่ แต่ก่อนมันสี่ร้อยกว่าบาทตั้งห้าร้อยบาทนั่นมันขึ้นไปหกร้อยตัวน่ะแต่ก็หกร้อยตัวน่ะ
ใช่ ใช่ มันแพงมันก็แพงขึ้น
เอ อ
เอาบ๊ายบาย เอฟ ซีหน่อย
เออเออ
อ้าวบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
ดีแล้ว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 
เออ ไปแล้วค่ะ
บายบายแล้ว
ไปแล้ว
เออบายแล้วบายบายแล้ว
เอ อ